อันนี้ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศตั้งแต่เมือบ้านพู้นล่ะ โสรยาก็ได้ถ่ายคลิปการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เป็นคลิปบรรยากาศใกล้สิได้มาสู้งานต่อแล้วเดะ ก็ว่าสิพากันออกมาตักน้ำไปใส่โอ่งใส่ไหไว้ให้แม่หั้นล่ะ
กดแรงๆ
อ๋อกดแรงๆเหรอ
มันก็แข็งหน่อย
ทำเป็นทุกอย่าง
กดอะไรก็ไม่เป็น
ใส่ตังค์อีกที่
ใส่รวมกันทีเดียวเลยบ่
ไม่
ใส่ไปเรื่อยอ่ะ
ใส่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 ทีละอัน
ใส่ทีละเหรียญ
เป็น
ไม่เป็นทุกอย่าง เหนื่อยใจนะ
ผมก็ต้องให้บอกอีก
มักนายมาก็ไม่อ่อยมักนายก็เฮ็ดจั่งซี้บ่
แค่สมือ
เหรอ
ไม่ ผมผมเคยมาแล้ว
เบิ่งเสียงลูกชายโสรยาเป็นหยังเว้าอยู่แจ้วแจ้วแจ้วอยู่ ถ้าเพิ่นบ่เห็นหน้ากล้องหรือว่าบ่ได้ถ่ายเพิ่นแบบตรงตรงนี่ คำเว้าคำจาเพิ่นนี่สิเว้าเก่งเว้าคือผู้ใหญ่พู้นล่ะ หากพอแต่รู้ว่าเรายอกล้องขึ้นนี่เพิ่นสิเซาเว้าทันทีเดะ เพิ่นก็สิเป็นคนมักอายกล้องคือพ่อเพิ่นหั้นล่ะ ปกติแล้วเพิ่นก็สิมาตักกับยายเพิ่น สิยู้ใส่รถสอยสองล้อหั้นล่ะมา หากแต่ว่าถ้าโสรยาได้มาบ้านรอบใดก็สิมาตักเก็บใส่โอ่งไว้ให้แม่แบบนี้ ตกมาแลงนี้ก็สิได้เข้ามาในออโต้อำเภอ อื่นเช้าก็สิออกเดินทาง หากแต่ว่ามันตรงกับวันเกิดลูกชายพอดี ก็เลยว่าสิซื้อเค้กไปเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ท่าเซอร์ไพรส์เพิ่นยามเช้าหั้นล่ะ ได้เค้กแล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิมาหาย่างเลาะตลาด อันนี้ก็สิเป็นตลาดวันพุธ แนวอยากแนวกินนี่บ่ต้องถามถึงค่ะ สดใหม่ สิบ่ว่าสดใหม่ได้จั่งใดเนาะ ตักออกจากกรงแล้วก็ลงกระทะเอาเลยโลด พี่น้องนี่แม่โสรยาเพิ่นละมักมักกุยช่ายทอด เจ้าเก่าเจ้าเดิมตั้งแต่จำความได้ก็เห็นเพิ่นเปิดขายแล้วแหม มื้อนี้ลูกชายเพิ่นก็สิบ่ได้มาย่างเลาะตลาดนำดอก ก็เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยสบายก็เลยว่าสิซื้อไส้กรอกฮอทดอกนี่ล่ะไปฝากเพิ่น ใกล้สิวันเกิดเจ้าของยามใดนี่เป็นไข้ทุกเทื่อเอาเลยโลด แนวอยากแนวกินมื้อนี้ก็สิอาศัยแม่ค้าซั้นเดะ สิสั่งเป็นตำป่าเผ็ดเผ็ด สิสั่งแต่เผ็ดเผ็ดไว้ก่อนนั่นล่ะ ความนัวเพิ่นน่าสิมีอยู่แล้ว ย่างผ่านร้านเพิ่นนี่บ่ กลิ่นปลาแดกนี่โชยมาหอมฮวยฮวยเอาเลยโลด ความนงความนัวนี่บ่ต้องถามถึง ตกเช้ามามื้อนี้ก็สิเป็นวันเกิดลูกชายพอดี
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าว
อ้าว
เปล่าอวยพรแหม่อืม
อืม
ว่าคนจังได
เออ
ว่าคนบ่เป็น
อย่าดื้อหลาย
ผมมาปุ๊บ
ก่อนสิออกเดินทางก่อนสิกลับไปสู้งานก็สิเซอร์ไพรส์ลูกชายแหน่ล่ะจักเล็กจักน้อย ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนในบ้าน ลูกโสรยาเพิ่นเป็นคนขี้อายเด้อจ้า เบิ่งเห็นกล้องบ่ได้ เห็นพ่อเพิ่นถือเค้กไปให้นี่ไปนอนบิดอยู่ในที่นอนเอาเลยโลด